ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนแลกเปลี่ยนกันเฉลยคำตอบ เฉลยแบบทดสอบนะคะ ไม่ต้องคุยสิคะลูกไม่ต้องคุย มีใครไม่เปลี่ยนไหมคะ พร้อมยังลูก พร้อมแล้วนะคะถ้าถูกก็ใส่1ผิดก็ใส่0นะคะ พร้อมแล้วมาดูข้อที่1ไม่ต้องไปสนใจของตัวเองนะคะของเราจะอยู่ที่เพื่อนของเพื่อนอยู่ที่เราใช่ไหมคะเรายังไม่ได้เรียนเนี่ยไม่เป็นไรถ้าได้คะแนนไม่มากแต่ถ้าเรียนแล้ว ได้ไม่มาก เป็นไงลูกแสดงว่าเรา อาจจะสนใจน้อยนะคะหรือไม่ใส่ใจในการเรียนเท่าที่ควรห่วงเล่นมากหรือเปล่า วิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องจำนะคะต้องจำสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ จำด้วยคิดค้นไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วยนะคะ มาดูข้อที่1ใคร เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรอยุธยา ข้อที่ถูกคือข้อที่1ค่ะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะ ข้อที่ถูกนะคะ ต่อไป ข้อที่2อาณาจักรอยุธยา ไม่ได้ตั้งอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำใด
แม่น้ำท่าจีน
ข้อที่ถูกคือตอนนี้ดูแผนผัง
แม่น้ำท่าจีน
จากข่าวทุกๆวันเรื่องน้ำท่วมใช่ไหมลูก แม่น้ำท่าจีน ข้อต่อไป ข้อที่3ความสัมพันธ์ กับประเทศเพื่อนบ้าน ในสมัยอยุธยามีลักษณะอย่างไร
ใครอะ
สมัยนั้นก็มีการติดต่อกับต่างประเทศแล้วนะคะนี่ความสัมพันธ์ของเรากับประเทศเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศที่อยู่ ที่ไหนลูก อยู่ใกล้เคียงกับประเทศไทยแล้วก็ประเทศที่ มี การ อะไรคะ สัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะสร้างสัมพันธ์สร้างไมตรีจิตต่อกันนะคะไม่เป็นศัตรูกันนั่นเองนะคะ มีลักษณะอย่างไรนะคะ เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังอาณาจักรอื่นนะคะ ได้ฟังเสียงแต่ผิดผิดผิด แต่ทำกันเร็วมากไม่ได้คิดเลยนะคะบางคน ใหญ่หน้ามองปุ๊บกากบาททันที ไม่ได้คิดล่วงหน้าไม่ได้อ่านล่วงหน้านะคะ ต่อไปข้อที่ 4หัวเมืองของชาวต่างชาติ ที่ยอมสวามิภักดิ์ กับอยุธยาจัดเป็นหัวเมืองใด เมืองลูกหลวงเมืองประเทศราชเมืองหน้าด่าน หรือว่าเมืองพญามหานคร คำตอบที่ถูกคือ เมืองประเทศราช ต่อไปข้อที่ 5นักเรียนไม่ทันบอกครูนะลูก ข้อที่ 5หน่วยงานจตุสดม ที่ทำหน้าที่ในการดูแลพิธีการในราชสำนัก และตัดสินคดีความในสมัยอยุธยาคือหน่วยงานใด จตุสดมประกอบไปด้วยเวียงวังคังนา มีกรมเวียงกรมวังกรมคลังแล้วก็กรมนา ข้อไหนที่ถูก เกี่ยวกับ ราชสำนัก กรมวังนะคะกรมวัง ต่อไปข้อที่ 6ข้อที่ 6ภูมิปัญญาไทย สมัยอยุธยาตอนต้น ทางด้านศิลปกรรมมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งใดมากที่สุด เกี่ยวกับสิ่งใดคะ ทางด้านศิลปกรรม พุทธศาสนา นักเรียนสังเกตจากอะไรที่ตอบพุทธศาสนาลูก มีการสร้าง พระอุโบสถวัดวาอารามตกแต่งพระอุโบสถนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 7 การแสดงละครนอกในสมัยอยุธยา มีลักษณะที่สำคัญอย่างใด ใครเคยดูละครนอกบ้าง ไม่รู้จักเหรอคะ ละครนอกนะคะลักษณะของละครนอกคือ เป็นการแสดงของผู้ชายทั้งหมด นะคะ เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักละครแล้วใช่ไหมคะรู้จักแต่ละครทีวีละครนอก ละครนอกละครในไม่รู้จัก รีบบอกเลยละครทีวีซีรีส์เกาหลีนี่ติดกันใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์ไม่ไปไหนเลยใช่ไหมลูก ข้อต่อไป ข้อที่ 8 การกอบกู้เอกราชของไทยคืนจากพม่าจากการเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง จัดเป็นผลงานที่เด่นชัด ของพระมหากษัตริย์พระองค์ใด ครั้งที่หนึ่งคือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองนะคะ ข้ององู ข้อต่อไป ข้อที่ 9 วีรกรรมของชาวบ้านบางระจัน ฟังคุ้นหูไหมลูกทีวีกับเพลงบางระจันใช่ไหมคะ ชาวบ้านบางระจันเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างมาก นะคะเขารักประเทศมากเลยช่วยกัน ทำไมคะ สู้รบกับพม่านะคะ ควรเป็นตัวอย่างในการประพฤติตนในด้านใดมากที่สุด การเสียสละต่อส่วนรวมนะคะการเสียสละต่อส่วนรวม ยอมเหน็ดเหนื่อยนะคะยอม ลำบากนะคะเพื่อกอบกู้ ประเทศชาติของเราด้วยใช่ไหมคะ มาดูข้อที่ 10 ในสมัยธนบุรี งานทางด้านสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ จะเกี่ยวข้องกับสิ่งใดมากที่สุด ข้อกอไก่นะคะ การปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆ ข้อต่อไปข้อที่11ในสมัยอยุธยาตอนต้น รูปแบบการค้าคือแบบใด รูปแบบการค้าคือแบบใด จะเชียร์สีอะไรชนะ ไม่เชียร์เลยเหรอคะไม่เชียร์เลยใช่ไหมลูกมาดูข้อขอไข่ การค้าแบบกึ่งเสรี ข้อต่อไปข้อ12หัวเมืองใด ในสมัยอยุธยา ที่มีความสำคัญ รองจากเมืองหลวงเท่านั้น เมืองหน้าด่านนะคะเมืองหน้าด่าน ข้อต่อไป ข้อ13ภูมิปัญญาไทยทางด้านศิลปกรรมของอยุธยาส่วนใหญ่สร้างสรรค์ขึ้นมาจากความศรัทธาต่อสิ่งใด มีบางคนบอกว่ายังไม่ถูกเลยสักข้อเดียว นะคะพระพุทธศาสนา รู้สึกว่าภูริทัศน์จะได้คะแนนเยอะนะ ต่อไปข้อ14เดี๋ยวจะทราบแล้วนะคะว่าใครได้กี่คะแนนนะคะ ข้อ14ข้อใด ไม่ใช่แม่น้ำที่ ล้อมรอบเมืองอยุธยา นะคะคุณครูให้ถึง2ข้อที่คล้ายๆกันซึ่งตอนนี้ต้องเรียนรู้อย่างมากเกี่ยวกับแม่น้ำสายต่างๆ นะคะ แม่น้ำอะไรเอ่ย แม่น้ำแม่กลอง ต่อไปนะคะข้อสุดท้าย ในสมัยอยุธยาตอนต้น เมืองใด เปรียบเสมือนเมืองป้อมปราการ ในสมัยอยุธยาตอนต้น เมืองใด เปรียบเสมือนเมืองป้อมปราการ เมืองลูกหลวงนะคะ เมืองลูกหลวงอ้าวคืนเจ้าของนับคะแนนใส่ด้วยนะคะ อ้าวใครได้คุณครูจะถามจากมากไปหาน้อยนะลูก15ค่ะ14 13 12 11 10โอ้ตกใจจังเลยยังไม่มีเลย9ค่ะโอ้เก่งมากเอาปรบมือให้เพื่อนด้วย9คะแนน นะคะถือว่าท็อปนะคะ8ค่ะ7ค่ะ6 5 4 3 2 1ค่ะ0มีไหมลูก ต่ำสุดคือ2คะแนนนะคะวันนี้ยังไม่ว่ากันว่าได้มากหรือได้น้อยเพราะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนแต่หวังว่าเรียนแล้วทั้ง1ภาคเรียนคะแนนคงจะดีกว่านี้อย่างมาก นะคะ หลายคนนะคะไม่ค่อยสนใจที่จะอ่านหนังสือใช่ไหมลูกเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียนไปค้นคว้า การเรียนประวัติศาสตร์หนูต้องอ่าน นะคะแล้วก็ต้องจำถ้าอ่านแล้วไม่จำก็ต้องจดบันทึกความรู้ไว้ เดี๋ยวหัวหน้าให้เก็บส่งครูท้ายชั่วโมงตอนนี้ขอใช้วิชวลนะคะ ยังมีเวลาเหลือนะคะให้นักเรียนได้ไปค้นคว้าหยิบสมุดประวัติศาสตร์ขึ้นมาค่ะ